สวัสดีค่ะ อัดคลิปต่อเลยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ว่าผู้หญิงไทยโดนเททางอากาศนะคะ โดนยกเลิกการแต่งงานทั้งที่กำลังเดินเรื่องวีซ่าแต่งงานเพื่อมาอยู่ต่างประเทศนะคะ เหตุผลเพราะผู้หญิงขอเยอะเกินไป แล้วก็ตั้งเงื่อนไขเยอะเกินไปตอนเป็นแฟนกันนะคะ ตอนเป็นแฟนกันคบกันทุกอย่างดีหมดทุกอย่างราบรื่นหมดนะคะ แต่พอถึงขั้นตกลงแต่งงานการเดินเรื่องเอกสารวีซ่าแต่งงานเพื่อจะมาอยู่กับผู้ชายในต่างประเทศ ผู้ชายขอเลิกแต่งงานเลย รักได้ก็เลิกได้นะคะ เพื่อนๆอย่าคิดว่าถ้าฝรั่งรักเราแล้วเขาจะเลิกกับเราไม่ได้ แฟนเราพูดเสมอว่าแต่งงานได้ก็หย่าได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นรักได้ก็เลิกรักได้เช่นเดียวกัน แล้วเหตุผลที่เขาเลิกรักเพราะว่าคุณขอเยอะเกินไปนั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ให้มือใหม่สายฝอนะคะ มือเก่านี่หน่อยจะไม่พูดถึงเพราะเขารู้อยู่แล้ว เขามีประสบการณ์อยู่แล้วเขาอยู่ต่างประเทศ เขาแต่งงานเขาอยู่ต่างประเทศแล้วเขารู้กันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมือใหม่สายฝอที่คุณกำลัง จีบกับฝรั่งอยู่คุยกับฝรั่งอยู่เดินเรื่องแต่งงานอยู่ฟังคลิปนี้ไว้นะคะว่า คลิปนี้ก็คอนเทนต์ที่หน่อยจะพูดนะคะ งงกับตัวเองที่หน่อยจะพูดก็คือทำไมฝรั่งถึงเทกลางอากาศยกเลิกวีซ่าแต่งงานทั้งที่กำลังเดินเรื่อง เพราะว่าผู้หญิงขอเยอะเกินไป ผู้หญิงเขาบอกผู้ชายว่าถ้าฉันไปอยู่กับคุณที่ต่างประเทศ คุณจะต้องช่วยเหลือลูกฉันเดือนละ500ยูโรแล้วก็ต้องช่วยเหลือแม่ฉันด้วยเดือนละ300ยูโรซึ่งรวมแล้วเป็น800ยูโรมันเยอะมากค่ะเพื่อนๆ800ยูโรมันเยอะมากหน่อยทำงานเดือนหนึ่งยังไม่ได้800ยูโรเลยนี่หน่อยทำงานทั้งเดือนนะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะขอแฟนของคุณคุณช่วยรู้นิดหนึ่งว่าแฟนของคุณมีรายได้มากน้อยขนาดไหนถึงแม้ว่าเขาจะมีรายได้มาอย่าลืมว่าในแต่ละเดือนนั้นเขามีค่าใช้จ่ายถ้าเขายังเช่าห้องเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่มันก็ต้องมีค่าเช่าห้องค่าเช่าห้องจะเป็นค่าใช้จ่ายที่แพงที่สุดสำหรับการดำรงชีพนะคะแล้วก็ การค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์หรือค่ากินเนี่ยจะจ่ายไม่เยอะเท่ากับค่าเช่าห้องหรือค่าเช่าบ้าน 2ถ้าแฟนของคุณมีบ้านแต่เขากำลังผ่อนบ้านอยู่นั่นหมายถึงว่าภาระเยอะมากการมีบ้านแล้วบ้านกำลังผ่อนกับธนาคารอยู่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าภาระของเขาจะมีแค่ค่าผ่อนบ้านอย่างเดียวมันมีค่าประกันบ้านด้วยมันมีค่าบำรุงรักษาบ้านมันมีค่าดูแลรักษาบ้านค่าใช้จ่ายค่าขยะค่าอินเทอร์เน็ตแล้วก็ค่าโทรศัพท์แล้วก็ค่าเขามาตรวจปล่องควันไฟแต่ละปีแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟที่เขาต้องจ่ายเพราะฉะนั้นเงินเดือนของเขาที่เขาเหลือเก็บนั้นเขาเหลือเก็บไม่มากเมื่อเขามีเงินเก็บแล้วเขาไปเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วก็พาคุณกินดีอยู่ดีมีตังค์ใช้เขาออกค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างไม่ว่าคุณจะขออะไรเขาก็ให้ แล้วทีนี้น้องคนนี้พอเดินเรื่องวีซ่ากับแฟนมานะคะเพื่อนๆ แล้วเขาก็กำหนดกับแฟนเขาว่าอย่างที่หน่อยบอกว่าจะต้องให้ลูกเขา2คนเดือนละ500ยูโรมันก็เกือบ 20,000 บาทนะคะ แล้วก็ให้แม่ด้วยเดือนละ300ยูโรก็หมื่นกว่าบาท รวมแล้ว800ยูโรผู้ชายปฏิเสธร้องทันทีเลยยกเลิกวีซ่าทันทีเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับเราเราก็คิดว่ามันแพงเมื่อก่อนทำไมลูกคุณเรียนโรงเรียนธรรมดาโรงเรียนวัดเราเรียกว่าโรงเรียนวัดเนาะโรงเรียนรัฐบาลโรงเรียนในหมู่บ้าน โรงเรียนธรรมดาลูกคุณเรียนได้แต่พอคุณจะแต่งงานกับฝรั่งปุ๊บคุณบอกฝรั่งว่าจะให้ลูกไปเรียนโรงเรียนเอกชนจะให้ลูกไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์อะไรอย่างนี้ซึ่งมันเพิ่มค่าใช้จ่าย2การที่คุณบอกฝรั่งว่าจะต้องให้เงินเดือนแม่เดือนละ300ยูโรมันก็ประมาณ10,000กว่าบาทแล้วแม่ของคุณ2คนใช้เงินวันละ10,000กว่าบาทเลยคะตอนที่คุณยังไม่เจอฝรั่งตอนที่คุณทำงานเลี้ยงตัวคุณทำไมลูกคุณถึงเรียนโรงเรียนทั่วไปธรรมดาได้ทำไมคุณและแม่ของคุณลูกของคุณถึงอยู่ได้กับเงินเดือนรายได้ของคุณแต่พอคุณมีฝรั่งปุ๊บคุณพยายามอัปเกรดตัวเองให้มันดูดีขึ้นเพราะฉะนั้นฝรั่งเลยมันก็เยอะสำหรับเราเราบอกเลยนะคะเพื่อนๆว่าเยอะแล้วตอนที่เราเจอแฟนเราเราไม่เคยตั้งเงื่อนไขอะไรกับแฟนเลยนะคะเพื่อนๆภาระอะไรเราที่เมืองไทยเราจะรับผิดชอบเองนะคะแล้วทีนี้ ฝรั่งเขาก็เลยยกเลิกผู้หญิงเขาก็เลยโทรมาถามกูรูนะคะเจ้าของช่องนั้นว่าเขาควรจะทำยังไงดีพี่เจ้าของช่องเขาก็แนะนำดีนะคะว่าควรจะกลับไปขอคืนดีกับแฟนใหม่แล้วก็ขอโทษขอโอกาสแฟนใหม่ว่าไม่ต้องให้เงินฉันเยอะขนาดนั้นก็ได้ให้คุณให้เท่าที่คุณสามารถให้ได้แล้วก็ให้ฉันได้มีโอกาสมาอยู่ในต่างประเทศแล้วฉันก็จะรีบเรียนแล้วก็จะรีบทำงานหาเงินช่วยคุณนั่นเองนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณคิดว่า ฝรั่งรักคุณนะคะเขาจะต้องยอมฉันทุกอย่างนั้นไม่ใช่ต่อให้คุณสวยเลอเลิศขนาดไหนนะคะถึงแม้ว่าจะเดินเรื่องทำวีซ่าแล้วก็ตามเขาก็สามารถยกเลิกวีซ่าได้เพราะว่าการที่เอาคุณมานั้นมันค่าใช้จ่ายเยอะนอกจากจะมีค่าใช้จ่ายในตัวคุณแล้วยังมีค่าใช้จ่ายในเมืองไทยที่เขาจะต้องเพิ่มขึ้นแล้วเงินเดือนเขาจะพอไหมคุณต้องคิดถึงหัวอกแฟนคุณด้วยว่าคุณเป็นคนมาอยู่กับเขาถ้าเกิดว่าแฟนคุณไม่มีเงินหรือเงินเดือนน้อยนะคะหรือเงินไม่เหลือเก็บเลยนั่นหมายความว่าคุณก็ลำบากเช่นเดียวกันนะคะถ้าแฟนคุณไม่มีเงินแล้วคุณไม่ได้ทำงานก็เท่ากับว่าคุณก็ไม่มีเงินเช่นเดียวกันถ้าแฟนคุณลำบากคุณก็ลำบากเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทำไมคุณถึงไปกดดันแฟนคุณให้รับผิดชอบขนาดนั้นแล้วพ่อของลูกซึ่งเป็นคนไทยอ่ะพ่อของลูกที่ทำให้ลูกเกิดมาทำไมคุณถึงไม่ไปทวงเงินกับพ่อของลูกแล้วก็มีฝรั่งหลายคนนะคะที่เขาแบบปฏิเสธผู้หญิงที่ขอแบบนี้แล้วเขาก็ย้อนว่าแล้วทำไมเธอไม่ไปขอเงินกับพ่อของลูกของเธอล่ะหรือทำไมมาผลักภาระให้ฉันอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ แล้วก็ยกเลิกไปแต่เรื่องนี้ก็ยังพี่เจ้าของช่องเขาก็แนะนำน้องคนนั้นว่าให้กลับไปพูดดีๆกับแฟนใหม่แล้วก็ไปขอโอกาสกับแฟนใหม่ไอ้เรื่องภาระของเราที่เมืองไทยนั้นให้เป็นภาระของเราอย่าเอาภาระของเรานั้นผลักให้เขาทุกอย่างนะคะเพื่อนๆซึ่งเขารักเราเขาให้โอกาสเราเขาเอาเรามาต่างประเทศแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะรีบรับโอกาสนั้นแล้วฝรั่งเขาจะคุยในกลุ่มของเขานะคะเขาจะรู้หมดเลยว่าผู้หญิงไทยที่ต้องการเงินต้องการนู่นต้องการนี่เพราะว่าผู้หญิงไทยคิดว่าเวลาฝรั่งไปเที่ยวนั้นมีเงินไปเที่ยวมีเงินเยอะไอ้นี่ฝรั่งก็พูดเองแต่เราเองก็คิดตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วว่าเรารู้ว่าฝรั่งมาเที่ยวเขามา holiday เนี่ยเขาจะต้องเก็บเงินมาเที่ยวเพราะฉะนั้นการที่เขากลับไปประเทศของเขาเขาก็ต้องไปทำงานแล้วก็เก็บเงินใหม่แล้วก็ประหยัดกันใหม่นะคะเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับมือใหม่สายฝอให้ควรระวังนะคะว่าอย่าเพิ่งพูดเรื่องภาระของตัวเองถ้าเกิดว่าลูกเราเรียนโรงเรียนธรรมดาได้ก็เรียนไปนะคะภาระของแม่เราก็ให้อยู่กินอย่างประหยัดไม่ใช่พอฝรั่งให้เงินเยอะก็เล่นหวยแล้วก็ ไม่ทำอะไรกันเลยนั่งก๊งเบียร์นั่งกินหมูกระทะมีความสุขในขณะที่คนที่อยู่ต่างประเทศนั้นทำงานด้วยความเหนื่อยยากนะคะก็ต้องเห็นใจและสงสารเขาด้วยว่าเขาก็มีภาระในต่างประเทศเหมือนกันและการที่เขาเอาเรามาเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆเพื่อคลิปนี้ฝากไว้ให้คิดคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำสุภาพนะคะก็ ไม่ต้องไปว่าน้องอะไรเขาเรามาเตือนกันเป็นอุทาหรณ์สอนใจกันเป็นความคิดเห็น แสดงความคิดเห็นได้นะคะแต่ก็ไม่ต้องแบบไปแรงไปด่าอะไรอย่างนี้นะคะที่หน่อยไปดูคลิปนี้มาเขาก็ว่าโชคดีของฝรั่งนะที่เกิดที่แบบว่าไม่ยอมเอาผู้หญิงคนนี้มายังมีผู้หญิงคนอื่นที่เขายังต้องการฝรั่งแบบนี้อยู่ผู้หญิงคนอื่นก็เขาไม่ได้ต้องการเงินเยอะแค่ส่งเขาเดือนละ 10,000 บาทหรือ 15,000 บาทนี่เขาก็พึงพอใจเราก็ต้องอยู่ให้เป็นบริหารเงินให้เป็นนะคะไม่ใช่ว่าเขาส่งเงินมาให้เยอะแล้วลูกตัวเองก็กินหรูอยู่แพงจากที่เรียนโรงเรียนธรรมดาแล้วก็เรียนไม่ได้จะต้องไปโรงเรียน เอกชนราคาที่หรูๆแพงๆอะไรประมาณนี้คือซึ่งมันไม่จำเป็นนะคะอยู่ที่ไหนก็เรียนแล้วก็ฉลาดได้เช่นเดียวกันแล้วก็ได้อย่าได้ไปดูแต่คลิปเมียฝรั่งที่เขาโพสต์รวยๆโพสต์ของแบรนด์เนมช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นอย่าลืมว่าเมียฝรั่งคนนั้นเขาก็ ไปออกไปทำงานเหมือนกันหรือบางทีเขาอยู่ในต่างประเทศหลายปีแล้วเขามีเงินเก็บแล้วเขาสามารถที่จะซื้อให้ตัวเองได้อะไรประมาณนี้เขาก็เลยเอามาโพสต์เอามาโชว์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่าทำไมฉันไม่ได้อย่างเขาตอนที่คุณอยู่เมืองไทยตอนที่คุณอยู่กับผู้ชายไทยคุณก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะเราหมายถึงแบบทั่วๆไปอะไรคุณก็ไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นนะคะอยู่ให้เป็นพูดให้เป็นแล้วชีวิตคุณจะราบรื่นแล้วคุณก็จะมีความสุขค่ะ